คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาทุกๆท่านมาทำความรู้จักนะคะกับ Toyota Corolla Altis ทั้งสองรุ่นสองโฉมด้วยกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโฉม Minor Change นะคะแล้วก็โฉม All New นะคะที่เป็นโฉมที่ต่อจากรุ่น Minor Change นะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันกับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจอยู่ไม่ว่าจะเลือกรุ่นไหนโฉมไหนนะคะการันตีสภาพเดิมทุกคันค่ะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะลูกค้าท่านใดที่กำลังตัดสินใจทั้งสองรุ่นนี้โฉมนี้อยู่นะคะเดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาดูนะคะแล้วก็บอกในเรื่องของความแตกต่างค่ะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็สามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถยนต์มือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพาทุกทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Toyota Corolla Altis ทั้งสองรุ่นสองโฉมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโฉม Minor Change นะคะ หรือว่าจะเป็นโฉมตัวโมเดลใหม่ตัว All New นะคะ ตัวโฉม Minor Change คันสีขาวค่ะนะคะ เป็นปีสองเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ปลายปีจนถึงปี สองพันสิบเก้า ต้นปีนะคะแล้วก็สีบรอนซ์เงินค่ะโฉมนี้นะคะจะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ปลายปีขึ้นไปนะคะทั้งสองรุ่นนี้สองโฉมนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี เหมือนกันเลยและก็ทั้งสองคันนี้ค่ะเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันค่ะนะสีขาวเป็นปี สองพันสิบเก้า ต้นปีนะคะแล้วก็ส่วนปี สองพัน สีบรอนซ์เงินจะเป็นปี สองพันสิบเก้า ปลายปีทั้งสองรุ่นปี สิบเก้า เหมือนกันแต่คนละโฉมค่ะเดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันเลยเดี๋ยวน้ำหนึ่งนะคะให้ทำความรู้จักคันสีขาวก่อนคันสีขาวเป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นะคะคันนี้ไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะคะส่วนอีกหนึ่งคันค่ะเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะคะ หนึ่งจุดหก จี เช่นเดียวกันค่ะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลค่ะนะคะสองคันนี้ราคาจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะสีขาวค่ะนะคะค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน โฉมนี้นะคะถ้าเริ่มต้นในเรื่องของการผ่อนนะคะโฉมนี้นะคะจะเริ่มเอ่อเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ หกพัน ปลายๆส่วนโฉม All New นะคะโฉมใหม่โฉมนี้นะคะสีบรอนซ์เงินจะเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันเดี๋ยวขอเริ่มจากคันสีขาวก่อนเลยละกันนะคะเป็นโฉม Minor Change เห็นแล้วนะคะหน้าตาแบบนี้โฉม Minor Change แน่นอนโฉมนี้นะคะคันสีขาวเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ปลายปีจนถึงปี สองพันสิบเก้า ต้นปีนะคะรุ่นนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะนะคะไฟหน้าได้เป็นไฟ multi reflector ปรับสภาพแล้วนะคะปรับสภาพแล้วทุกคันนะคะแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม อ่ะมาดูอีกโฉมหนึ่งกันบ้างนี่ค่ะโฉมนี้นะคะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะคะแล้วก็สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงก็จะมีอ่าเขาเรียกว่ามิติมากกว่านะคะนี่ทั้งสองคันค่ะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มและเล่มอยู่กับเราค่ะคุณลูกค้าค่ะการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนค่ะและมาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างนะคะทั้งสองคันนี้นะคะแม็กนะคะก็จะได้เป็นแม็กขอบสิบหกนิ้วเหมือนกันนี่นะคะขอบสิบหกนิ้วเหมือนกันแต่ว่าลวดลายจะต่างกันนะคะฝั่งอ่ะอันนี้เป็นโฉมโมเดลใหม่นะคะเป็นโฉม All New ก็จะดูแม็กนะคะจะดูเหมือนแบบอ่าดูมีเขาเรียกว่าดูมีภูมิฐานดูแบบว่าอ่าดูเขาเรียกว่า คือรุ่นนี้จะคล้ายๆ Camry นะคะย่อส่วนลงมาเป็น Camry นะคะก็จะดูเหมือนแบบสไตล์ผู้บริหารนิดนึงนะคะแต่ว่าในส่วนของแม็กขอบสิบหกนิ้วไอตัวโฉม Minor Change เนี่ยเขาจะดูเหมือนแบบเหมือนเหมือนดูทรงสปอร์ตอ่ะมันดูทรงสปอร์ตมากขึ้นนะคะก็จะดูทรงสปอร์ตนะคะกับหรูหราอ่ะอันนี้เปรียบเทียบเป็นหรูหราอันนี้จะเปรียบเทียบแบบทรงสปอร์ตนะคะในส่วนของแม็กนะได้เป็นแม็กหกรูเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะแม็กขอบสิบหกนิ้วเหมือนกันนะแล้วก็ในส่วนของยางนะคะโฉม Minor Change นะคะสีขาวนะคะที่เป็นปี สองพันสิบเก้า ต้นปีจะได้แม็ก ขอบสิบหกนิ้วยางปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนโฉม All New ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะนี่ก็คือความแตกต่างของแม็กเห็นไหมทั้งสองลายนะคะลูกค้าไม่งงเนาะกระจกมองข้างค่ะพับปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ปี สองพันสิบแปด ขึ้นมานะคะตัวโฉม Minor Change เนี่ยเขาก็กระจกมองข้างเนี้ยก็คือจะเป็นแบบอัตโนมัติเป็นออโต้เวลาเราปลดล็อกนะคะปลดล็อกหรือว่าล็อกรถนะคะก็จะพับ อัตโนมัติเหมือนกันทั้งสองรุ่นเลยนะคะทั้งสองรุ่นเหมือนกันค่ะและกระจกด้านหน้านะคะได้เป็นกระจกเดิมนะคะก็คือเอ่อป้องกันเสียงรบกวนนะคะจากด้านนอกเข้าด้านในทั้งสองรุ่นเหมือนกันค่ะอ่ะมาดูภายในค่ะนะคะน้ำหนึ่งให้ดูภายในโฉม All New กันก่อนดีกว่า อ่ะเอาโฉม Minor Change ก่อนดีกว่าคันสีขาวนี่นะคะก็ที่จับนะคะโฉมนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะโฉมนี้คือโฉมอะไรนะเป็นโฉม Minor Change นะคะคันสีขาวนะคะก็จะมีอ่าโครเมียมตกแต่งตรงนี้นะคะแต่ถ้าเป็นโฉม All New จะได้เป็นที่จับแบบโครเมียมทั้งด้ามเลยทั้งสี่บานเลยนะคะทั้งสี่บานเลยนะคะนี่คือความแตกต่างอ่ะเดี๋ยวลูกค้าจะไม่งงน้ำหนึ่งขอพาดูตัวนี้ก่อนละกันนะคะอันนี้จะเป็นภายในของโฉม Minor Change นะคะปี สองพันสิบเก้า ต้นปีนะคะตัวนี้นะคะก็จะเริ่มโฉมเนี้ยจะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ปลายปีจนถึงปี สองพันสิบเก้า ต้นปีถึงจะเปลี่ยนโฉมนะคะอันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัยเจ็ดใบเช่นเดียวกันค่ะนะคะได้ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็นี่ค่ะด้านหน้านะคะ อ่าก็จะได้เป็นสี two-tone เหมือนกันค่ะ เป็นสีเบจตัดกับสีดำนะคะ เครื่องเสียงรองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ค่ะนะคะ ยู เอส บี ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแบบมือหมุนนะคะ เป็นแบบ อนาล็อกนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์ทำเออไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ อัลติสไม่มีเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็สามารถเลือกเล่นเป็นโหมด manual ได้นะคะก็สามารถไล่เกียร์ตรงนี้ได้ เปลี่ยนโหมด manual ได้ ตรงนี้ก็เป็นช่องที่ใส่แก้วน้ำนะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ เป็นพวงมาลัย power สามก้าน ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะ และตรงนี้ก็มีฟังก์ชันนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ก็มีโหมดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ควบคุมในเรื่องของหน้าจอหน้าปัดตรงนี้นะคะ อ่า นี่ก็คือคอนโซลด้านหน้า อ่า คอนโซลด้านหน้านะคะ ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบเช่นเดียวกันค่ะการันตีโครงสร้างเดิมเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น ในส่วนของแผงประตูนะคะ เขาก็จะได้เป็นแบบตรงนี้นะคะ เป็นตกแต่งเป็นวัสดุสีเงินนะคะ เอ่อ ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียม ตัดกับสีเบจแล้วก็สีดำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะคะ อันนี้ก็คือลูกเล่นของโฉมตัว Minor Change ปี สองพันสิบเก้า ต้นปีและหลังจากนั้นนะคะ ก็เปลี่ยนค่ะ มาเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า ปลายปี มาดูภายในรุ่นนี้ค่ะ คือเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ เปลี่ยนไปเยอะเลย มาเริ่มจากพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยก็เปลี่ยนแล้วเห็นไหม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสีดำล้วนนะ สีดำล้วนเลย แต่มีฟังก์ชันด้านซ้ายมือเช่นเดียวกันนะคะ ก็ควบคุมเครื่องเสียงค่ะนะคะ มีโหมดนี่ค่ะ รับสายเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ และตรงนี้ก็มีลูกเล่นนะคะที่ปรับหน้าจอนิดหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยสีดำเบาะค่ะ จากเดิมที่เป็นสีเบจใช่ไหม เป็นสีเบจทั้งคัน อันนี้นะคะก็ปรับเปลี่ยนนะคะ เบาะได้เป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีเทานะคะ สีเทาตัดกับสีครีมนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าค่ะ ก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เครื่องเสียงก็จะดีตกแต่งนะคะ ทำขึ้นมานะคะ นี่ อ่ะ แล้วก็ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีเบจตัดกับสีดำ เส้นตรงนี้ก็เป็นวัสดุสีสีเงินนะคะ ตกแต่งเข้ามาให้ดูภายในดูหรูหรามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เบาะตรงนี้ก็สัมผัสนะคะ อ่า bucket seat นะคะ ก็คือ เอ่อ soft touch สัมผัสได้นุ่มนะคะ ก็เป็นเบาะที่แบบว่า อ่า สัมผัสได้นุ่มนวล มากยิ่งขึ้นคือเพิ่มเข้ามา แล้วก็ในส่วนของเกียร์ค่ะนะคะ จากอันนั้นจะเป็นเกียร์แบบว่า อ่า เป็นแบบขั้นบันไดเนาะ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบเป็นเกียร์ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโหมด manual เช่นเดียวกันนะคะ มีโหมด manual เช่นเดียวกันนี่ค่ะ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยนี่ค่ะ อ่า วัสดุสีเงินเข้ามานะคะ อ่า นี่การลื่นการไถลก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ จาก จากคันนั้นนะ ไอตัวการลื่นการไถลจะอยู่ตรงนี้นะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนโหมดไปอยู่ตรง เกียร์แล้วนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติเช่นเดียวกัน เจ็ด สปีด เช่นเดียวกันค่ะนะคะ เจ็ด สปีด เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เปลี่ยนคอนโซลด้านหน้า กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงเหมือนกันค่ะ คันนั้นมีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีกระจกเหมือนกันค่ะ แต่ แตกต่างอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น อันนี้นะคะ ไม่มีไม่มีไฟนะ แต่ว่าคันนั้นจะมีไฟแต่งหน้านะคะ โฉม All New ไม่มีไฟแต่งหน้า แต่โฉม Minor Change ก่อน All New ก่อนรุ่นนี้จะมีไฟแต่งหน้า นี่ค่ะ อ่ะ มีกระจกเหมือนกันนะคะ มีกระจกเหมือนกัน โครงสร้างหลักก็เป็นโครงสร้างเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเหมือนกันนะคะ อ่ะ เบาะก็ปรับเปลี่ยนนะคะ อ่ะ กระจกมองข้างก็พับปรับไฟฟ้า อ่ะ มาดูแผงประตูกันบ้าง เมื่อกี้นะคะ รุ่นเมื่อกี้แผงประตูตรงนั้นจะเป็นวัสดุสีเงิน อ่า เป็นโครเมียม อันนี้จะเป็นวัสดุสีเงินนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแบบที่จับแบบเหมือนรุ่นเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่จับแบบนี้ค่ะ เป็นสีดำนะคะ ก็เป็น อ่า สีทูโทนเช่นเดียวกันค่ะ เป็นสีเบจตัดกับสีดำนะคะ ตรงนี้กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะ แต่ตัวเบาะนะคะ ก็เป็นสีเทาตัดกับสีครีมนะคะ ตัดกับสีครีม อ่ะ อันนี้ก็คือ ภายในนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดู คันนี้นะคะ ที่น้ำหนึ่งให้ดู นี่ คันนี้นะคะ เขาจะมีไฟ นี่ค่ะ จะมีไฟแต่งหน้า แตกต่างกัน อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือไฟแต่งหน้านะคะ รุ่นโฉมนี้จะมีไฟแต่งหน้านะคะ อ่า แต่โฉมใหม่นะคะ โฉม All New ไม่ได้มีไฟแต่งหน้า แต่มีกระจกเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็มีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆค่ะ ซึ่งมีความแตกต่างไฟเข้ามา แต่ว่าคันตัวโฉม อ่า All New นะคะ ก็จะได้เบาะที่นั่งนุ่มสบายเพิ่มเข้ามานะ เบาะที่นั่งนุ่มสบายเพิ่มเข้ามา แต่คันนี้จะมีไฟแต่งหน้านะคะ มาดูด้านหลังประตูหลัง มาดูประตูหลังกันบ้างนะคะ ในที่เปิดก็จะเป็นโครเมียมนะคะ อันนี้คือโฉม All New นี่ค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ กระเป๋าใส่เอกสารก็จะมีที่เบาะผู้โดยสารตอนหน้านะคะ แล้วก็เบาะก็จะเป็นสีเทาตัดกับสีครีมนะคะ ก็เป็นทรงแบบว่าทรงสปอร์ตเนาะแบบ bucket seat นะคะ แล้วก็มีอ่าตรงนี้นะคะก็คือ เชื่อมต่อกับ car seat ของเด็กนะคะ ที่แบบว่าใครมีลูกเด็กนะคะ เป็นมาเชื่อมต่อตรงนี้ได้ และด้านหลังที่แตกต่างกันอีกหนึ่งจุดค่ะ รุ่นใหม่รุ่นโฉม All New จะได้เป็นแอร์ด้านหลังนะ ได้เป็นแอร์ด้านหลังนะคะ คล้ายๆ Camry เลยนะคะ ก็เป็นย่อส่วนมานะคะ แต่ออปชันอาจจะไม่ได้เยอะนะคะ แต่ความนั่งความสบายนะคะ เบาะสัมผัสก็เปรียบเทียบได้เท่ากับ Camry เลยนะคะ ในส่วนของตัวโฉม All New นะคะ โฉมใหม่ได้แอร์หลังนะคะ แล้วก็มีไฟตรงกลางห้องผู้โดยสาร เหมือนกันนะคะอ่ะ มีไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารนะคะก็เพดานก็โปร่งโล่งสบายค่ะนั่งสบายนั่งไม่เมื่อยนะคะก็ผิวสัมผัสกับเบาะก็นุ่มนวลเลยทีเดียวนะคะเอามาดู รุ่นโฉม Minor Change นะคะนี่นะคะโฉมนี้นะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะภายในได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะแล้วก็แต่จะแตกต่างกันที่น้ำหนึ่งแจ้งเนาะอันนี้ก็จะได้เป็นอ่าที่ชาร์จไฟนะคะเป็น ยู เอส บี ก็มีสองจุดด้วยกันนะคะนี่ค่ะแล้วก็กระเป๋าใส่เอกสารมีเหมือนกันเลยค่ะนะคะอยู่ที่เบาะผู้โดยสารตอนหน้านะคะด้านหลังของผู้โดยสารตอนหน้านะคะอ่ะอันนี้ก็คือความแตกต่างนะคะความแตกต่างของทั้งสองคันนี้นะคะนี่ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเช่นเดียวกันนะแผงประตูของเขาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ สีดำตัดกับสีเบจนะคะแล้วก็มีเส้น อ่าที่ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินและที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมค่ะนะคะแต่ว่ารุ่นนี้นะคะก็ นี่ค่ะ ไม่ได้มีเส้นตกแต่งวัสดุสีเงินแต่ว่าด้านในนะคะก็ไม่ได้เป็นโครเมียมแต่นี้ก็จะเป็น เป็นวัสดุสีเงินแทนนะคะตรงนี้ อ่ะมาดูอีกจุดหนึ่งกันบ้างค่ะ ดิสเบรกสี่ล้อเหมือนกันนะคะทั้งล้อหน้าและล้อหลังได้ดิสเบรกสี่ล้อเหมือนกันนะเอามาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะนะในส่วนของด้านท้ายความแตกต่างนี่ให้ดูไกลๆนะคะความแตกต่างนะคะคันสีขาวเป็นโฉม อ่า minor change นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า ต้นปีส่วนสีบรอนซ์เงินเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า ปลายปีซึ่งเป็น Altis เช่นเดียวกันด้านหลังที่มีเหมือนกันนะคะก็คือถ้ารถปลดล็อกเนาะก็สามารถเปิดท้ายได้เลยนะคะเปิดท้ายได้เลยอ่ะนี่เปิดตรงนี้ นี่ค่ะเปิดท้ายได้เลยเหมือนกัน อ่ะนี่ อ่ะ รุ่นนี้นะคะก็สองคันนี้นะคะได้เซ็นเซอร์ถอยเหมือนกันนะได้เซ็นเซอร์ถอยมาเหมือนกันนะก็ด้านท้ายนี่คือ Altis ขึ้นชื่อแล้วว่าความกว้างของเขาเขากว้างอยู่แล้วนะเก็บสัมภาระได้เยอะนะเก็บสัมภาระได้เยอะนี่ อ่ะ รุ่นนี้ในความแตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งน้ำหนึ่งให้ดู ล้ออะไหล่ของเขาจะได้เป็นล้อแม็กนะโฉมปีสิบเก้าปลายปีที่เป็นโฉม All New จะได้เป็นล้อแม็กอุปกรณ์เครื่องมือเขาก็จะมีช่องใส่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะคะช่องใส่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยคันนี้นะคะเห็นไหมไม่มีรอยเชื่อมรอยตัดต่อตัดแต่งนะคะไม่มีรอยคราบน้ำขังนะคะให้ดูคาน ให้ดูตัวรถแล้วก็ดูความสวยงามของรถไปด้วยนะการันตีสภาพเดิมเลยค่ะคุณลูกค้าขา นี่ อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือด้านท้ายนะคะ ด้านท้าย ด้านท้ายของ Altis อันนี้คือด้านหลังก็ได้กระจกเดิมนะคะ มีระบบไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามคือเดิมนะคะ ไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นไฟท้ายเดิมนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูไฟท้ายเดิมๆสวยๆนะคะ อ่ะ มาดูอีกคันหนึ่งกันบ้าง คันนี้นะคะ เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า ต้นปีสีขาวนะ ก็เปิดท้ายได้เหมือนกัน เปิดท้ายได้เหมือนกัน นี่นะ เปิดท้ายได้เหมือนกัน ห้องเก็บสัมภาระกว้างเช่นเดียวกัน แต่ มาดูด้านล่างตรงนี้ ล้อยางอะไหล่นะคะ จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ จะได้เป็นล้อกระทะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือเขาจะใส่ถุงให้นะ ใส่เป็นถุงให้ ไม่ได้แบบว่ามีวางไว้เหมือนรุ่นเมื่อกี้ใส่เป็นถุงให้ ก็เก็บระเบียบเรียบร้อยค่ะ ใส่ถุง แล้วก็แต่ว่าไอ้ส่วนเครื่องเอ่อแม่แรงนะคะ เขาก็จะวางไว้ตามล็อกตรงนี้นะคะอ่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เขาก็จะเปิดตรงนี้ให้เราเห็นได้ชัดเลยนะคะ นี่ก็มี อ่า ซีลซิลิโคนที่เห็นได้ชัดค่ะ สีขาวไข่ไก่นะ ซีลทางมะพร้าวนะคะ แล้วก็ที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ แล้วไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนะคะ นี่ อ่ะ ก็คือ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยเซ็นเซอร์กะระยะเช่นเดียวกันค่ะ ความสวยงามของรถเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะนะอ่า ด้านท้ายตรงนี้จะให้เราเห็นน็อตเนาะ แต่คันนั้นเขาจะปิดปิดน็อตหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ นี่ สนใจทั้งสองรุ่นนี้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะนะ หรือว่า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ในเรื่องของดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ทั้งสองคันเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปี แล้วก็อ่า สามจุดศูนย์เก้า ห้า ปี สามจุดเก้าเก้า หก ปี และ สี่จุด สี่จุดเจ็ดเก้า เจ็ด ปี นะ อ่ะ อันนี้ก็คือพารับชมมาดูในส่วนของด้านหน้าอีกสักหนึ่งรอบค่ะ นี่ค่ะ คือด้านหน้าห้องเครื่องเดิมอยู่แล้วนะคะ ห้องห้องเครื่องเดิมอยู่แล้ว ทั้งสองคันนี้มีกุญแจสำรองให้นะ มีกุญแจสำรองให้สองดอกนะคะ แล้วก็กุญแจแต่ละดอกก็จะไม่เหมือนกันนะคะ รุ่นนี้ก็จะได้กุญแจแบบนี้นะ ทรงแบบนี้ไป มีกุญแจให้สองดอกค่ะนะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะได้กุญแจแบบนี้ กุญแจแบบนี้ นี่ นี่นะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน จะเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย แต่ส่วนคันนี้นะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนอยู่เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย ทั้งสองรุ่นนี้ค่ะนะคะ ราคาค่าตัวก็ไม่ต่างกัน อยู่ที่ลูกค้าเลือกลูกค้าตัดสินใจมาสรุปกันค่ะนะสรุปกันทั้งสองคันนี้ค่ะนะทั้งสองคันนี้นะคะ ตัวเครื่องเหมือนกัน หนึ่งจุดหก จี เหมือนกัน แม็กขอบ สิบหก นิ้วเหมือนกัน ได้เป็นเบาะหนังเหมือนกัน แต่ความแตกต่างค่ะ คือ หนึ่ง นะคะ ในส่วนของตัวรถกระจังหน้านะคะ โฉม Minor Change กับโฉม All New กระจังหน้าไม่เหมือนกันแล้ว และในเรื่องของโครงสร้างรถค่ะ รุ่นนี้นะคะจะได้เป็นโครงสร้าง จี โอ เอ นะคะ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นตัวโครงสร้างรถแบบ ที เอ็น จี เอ ที่เพิ่มความเอ่อเกาะติดถนนมากกว่านะคะ ทั้ง สี่ ล้อก็คือแยกซ้ายอิสระเกาะติดถนนมากกว่านะ แล้วก็ในส่วนของเบาะเป็นเบาะหนังเหมือนกันค่ะนะคะ แต่โฉมหน้า Minor Change นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ภายในสีเบจ ส่วนโฉม All New ค่ะนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจตัดกับสีดำ เอ่อ ตัดกับสีเทานะคะ แล้วก็ภายในในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะปรับเปลี่ยนเป็น bucket seat นะคะ ที่จะดูแบบว่าเอ่อดูสปอร์ตขึ้นมา แล้วก็soft touch ด้วยก็คือสัมผัสนุ่มนวลยิ่งขึ้น คล้ายๆกับ Camry นะคะ Camry ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด ขึ้นมานะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ แล้วก็โครงสร้างรถอันนี้ก็จะได้เป็นโครงสร้างแบบใหม่กว่าในโฉม All New นะคะโฉมตัวโมเดลใหม่ตัวนี้นะคะ ก็คือโครงสร้างเป็น ที เอ็น จี เอ นะคะ ก็โครงสร้างตัวนี้โครงสร้างเดียวกับตัว Camry เลยนะ หรือว่าเป็นตัวเดียวกับ Toyota อ่า ซี เอช อาร์ นะคะ ก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนนะคะ คือเอ่อในส่วนของที่บังแดดใช่ไหม ที่บังแดดรุ่นนี้นะคะ มีกระจก เอ่อ มีไฟแต่งหน้าให้ มีกระจกทั้งสองรุ่น แต่รุ่นนี้มีไฟแต่งหน้าให้ รุ่นนี้ไม่มีไฟแต่งหน้าค่ะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเปลี่ยนแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ เปลี่ยนแตกต่างกันอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือแอร์ด้านหลังค่ะนะคะ รุ่นใหม่มีแอร์ด้านหลังนะคะ รุ่นโฉม Minor Change รุ่นสีขาวคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ยางอะไหล่ค่ะ โฉมใหม่โฉม All New นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ แต่ว่าในส่วนของโฉม Minor Change จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ ก็มีความแตกต่างกันบ้างนะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็นโมเดลใหม่นะคะ ที่เหมือนกันก็คือเป็นตัวตัวเครื่องนะคะ เครื่องเดิมนะคะ หนึ่งจุดหก จี เหมือนกัน แม็กขอบ สิบหก นิ้วเหมือนกัน แต่ว่ามีลายแตกต่างกันเท่านั้นเองนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงทั้งสองคันนี้นะคะ ตัดสินใจได้ง่ายๆเลยนะคะ ราคาก็ไม่ต่างกันนะคะ ก็สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยกหูโทรหาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือว่า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า นะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ รถที่น้ำหนึ่งรีวิวทุกคลิปทุกคัน การันตีสภาพเดิมสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพนะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ